สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกมอะไรไม่รู้ เกมเนี้ยแหละ Excalibur Blue อะไรไม่รู้อ่ะไอ้นั่นแหละค่าย pragmaticplay น่าจะเกมใหม่อ่ะผมก็เคยเห็นเหมือนกันวันนี้ผมมีอยู่หมื่นสี่ผมจะซื้อหมื่นสองไป ที่เหลือเราจะมาย้ำใหม่เอ้ยเอา อุ้ยสองตัวเองเหรออุ้ยคุณมีคูณคูณสามโอ้แต่ช่องแรกคูณน้อยไปหน่อย ไม่มีคูณเลยอ่ะช่องแรกเอ้ย เฮ้ยโอเค ไป ทำไมจะเป็นมันน้อยอ่ะอุ้ย อุ้ยเต็มแผงไปดิเต็มแผงไปดิสองหมื่นเก้าไอ้สองพันเก้าสองหมื่นอะไรอ่ะบวกอีกหนึ่งสปิน อ๋อถ้ามันเชื่อมกันถึงข้างหลังมันก็บวกอีกหนึ่งสปินใช่ไหม ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ เออนั่นไงว่าแล้ว โอเคแล้วคูณมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆด้วยโอเค โอเคถึง ปึ๊บสองพันเจ็ดอุ้ยจ่ายเอ้ยจ่ายแพงแล้วเนี่ยจ่ายแพงแล้วเนี่ยจ่ายแพงจัดเลย อีกสองรอบครับมาไหม อ๋อมันคูณนี่หว่ามันเลยจ่ายแพงเออ ปึ๊บอุ้ยเดียว ไปเดี๋ยวอีกรอบนึง โอเคได้อยู่โอเค อุ้ยสามพันห้าคูณมันบวกคูณมันบวกเพิ่ม ไป รอบสุดท้าย อือหือขาดทุนนิดหน่อยเฮ้ยไม่ขาดทุนดิเออขาดก็ขาดนิดหน่อยอะ ไปครับ ไป อุ้ยไม่คูณเลยรอบนี้ โอ้ยชิบหายแล้วไง โอเค ไปโอเค สวย คูณไป บวกหนึ่งสปินคูณสอง โอเคสวย มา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  บวกอีกหนึ่งสปินไป คูณสาม โอเคสวยมาอย่างนี้ก็สวยดิเออไป นี่บวกอีกหนึ่งสปิน ไป อุ้ย อุ้ย เออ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 ขาดทุนว่ะขาดทุนจัดเลยเออบวกอีกหนึ่งปิน โอ้ย เออสวยยังมาอยู่โอเค โอเค มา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 ฟึบห้าพัน มาบวกอีกหนึ่งปินขอโหดโหด โจะได้อยู่แต่ไม่ถึงไม่บวกโอเค อุ้ยเอาไปหกโอ้โห โอ้โห โอ้ โหอะไรวะเนี่ย แล้วเนี่ย มามามาขอคูณหน่อยโอเคคูณมาสวย หกปินไปครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ฟึบเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่น่าใช่แล้วไม่น่าใช่แล้วเออ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอบท้าย โอเค ยังยังมาอยู่ยังมาอยู่ยังมาอยู่ พันหนึ่ง บวกหนึ่งปินขอมาเรื่อยๆไม่ได้